ตุลขเชบะบดกนาตา อาคาลตาโซตาเซ อาคาตาโซตาโซฮิตโรซิพุขโพ ก็ละกะและดกนาตา ตาตนีไงเนาะนบคาลตาโซตาโซ ตาชมุกยาและแกเราทำมุตะคุตาสิญญาสิคอเลบคาเลมงคลชีวิตเนาะขีชินวิมีเนี่ยบคาเลตะกอเนาะ บคาเลความอดทนตะกอ ตะกอเนี่ยกอขีจะเนาะกอ ไม่ภาพพวกเนี่ยโอเวดาขีจานะตะกอสุกอซาริจาเลยตะกอเลเลเบเลกือเลตะปลอวุจจะเนาะ อันนี้โอเวดาขีจาเนี่ยตะกอปะกอเล ตะเลกอปะกอเลว่ามันไม่นอพาปะกอเลที่จ่าได้จ่านี่ โอเดอสัวซาโอเดอเกโคลเนโอเวดาแค่เลเนี่ยลุยจ่าโดโดเนาะ ลุยจ่าเนี่ย โอเวดาดีเนาะเตอร์มีเนี่ย ตะกอบะกะเล ตาหน้าตาคลี ตาพิตามา เลอแกดิซออะคือดอเลออูเดธรรมชาติเลอเพื่อดอเวเลบะคือดอเดบะต้นโนนี่ ปะก็เลธรรมชาติเนี่ยดิซอ มุโคฮโคเนาะบาลอมุโคฮโคนี่ ตาโอตาเกโอตาโกมุโคจู อันนี้ปะก็เล เอาคือดอเวตาคือดอเวเลปะก็เลธรรมชาติเวดินี่นี่อเมคือดอดินี่นี่บาลอนี่ ตาคือนานาเดซตาคือเลปญอเลตาคือซายาโตซุยโตเชโตยาโตนี่ตาคือนี่ ปะบากอเจบาลอปะเฮตุตอบากาพอเมพอทีเลก็นะคือเนี่ยตาคลีตา บากาเฮตุดมือว่ะเดบาเฮตุนี่ชูบากอ เดี๋ยวก็กอตาคือตาคลี บากอเนาะอันนี้กอเลปะกอเลลเบโคเนาะ ตากอตาคือตาคลีตาโกดิเนี่ยบาลอว่าพี่ตามาราบาลอตาโกบากาเลแต่ตาโกนะชอเดมาราดเมื่อแกตแกตาพี่ตามาบากอเนาะอันนี้กอตะโกตะโกตะกือ กอบาคาเลมุโกจูบาลอตาจูตาลออันนี้ ตาพี่ตามาเนาะตามาบาลอ ตามาเนี่ยอุเดือนนาอุเดือบ่บาบักมา กอสุกอสากอพี่กอมา กอแบกแบมาเจ๊เจ๊ ปะเตตามพี่ตามาเนี่ยบา มาเผาเนาะถ้าบาผ้ามาว่ะบากาเตตามาเนี่ยผ้ามาเวลาผ้าเวลาเนี่ยมาเวเนาะก็ กมาก็กมากมา มาลูกเนี่ยมาแค่ก็เนี่ยสมัยก็เลยตัดสมัยเนี่ยสมัยนี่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  แกเราตาพี่ตามาเนาะมีว่ะเนาะอันนี้บอกว่าปะบากอ ดิซอภาษามีสับปะเลเปลือปัญญาเลเปลือเนาะตอแค่สาหนี่สิญาลอตานาตาคลีบา ปะกาเลชีนะนึกว่าชีเนี่ยโอตคอตคอตคอเลเปลกันเนี่ย เลญากันเนี่ยเปอเนาะโมปะพีพูเลญาค่ะพลาไปได้เลจูเอเนาะတမာတဲ့လို့လာတဲ့ခဲပါတခဲနေမမာလို့လို့လာတဲ့ အဲ့ဒါညောကကျနော်လက်ခလက်တဲ့ဘာကြော်လဲလို့ခဲလို့ ညခနေဝကြော်လဲလို့ကြော်လဲလာပါမာလို့ကျူလို့ခေါ်ရင်နော်ဖလာကတဲ့ခေါ်ခေါ်စလို့ကနေခေါ်ခေါ်နေမေတာဘောဘောပါ มันจะโพลีดูแล้วคีบอดสิญาตาตาဘောပါနော် ဘလော တစညာတာဘောပါလေတစညာတာနာပါနော် တနာတာဘောပါနေ อันนี้ဘာစညာလေနေမတအနေအစတဲ့ဘာနေလေ ညာခ <clears throat> မောပါဖိဖူလညာခနေ ဟာဒါကောတာတာနာတာကလီမှုနော်နော်မာချီမာခု မာတာလောတာကလဲတော်တော်မိုင်ဖိုးမိုင်လီနေ ဟာဒါကောစုကောစာကောတာတာနာတာကလီမှုနော်အနေဘာခလဲတာကောဘာဘာခုတော့ကောလာကနေဘာကောဘာခလဲ တာလာခုတော့ဟဲတော့ဦးပါနော် အနေတခါနော်ခီခါတခါနေ တာကောဘာခလဲ တာချူတာချာ တာချူတာချာနေကောလာကနေဘာခုတော့နေဘာတိုနိုကောလာက နာကခုတော့တိုနိုတာချာနော်တီတာတဲ့ခုတော့လဲချီလီတူလဲအဒိုစပဂစီဘလနေတိုနိုတာချူရချာတိုနော်ကဘာခုတော့ဟခုခလနေဘာတိုနိုတာတာချာကောက တာချာတာတာချူတာချာ တာချူတာချာနေဘာကောလဲအကဲတာတမီလပဟဲနေနော်ပဲ နော်နော်ဘာခုတော့တိုခိုနေဘာဟောပကျလီနော်ဟောလောတိုခိုလီ ဘာဟောလောတိုခိုနေဘာတိုနိုတာနာဘာတိုနိုတာချူတာချာလောတိုခိုလီ အမစဒီနော်တာတာချာနေအိုဝဒပါကောလာကမကြတဲ့အိုဒအာအိုဒချာနေအိုဒတာပုလောပဒောအိုဒတာကွာချွဲလောပစာချွာကွာချွဲလောပခီတော့ချီ တာချူတာချာဘာကကနေကောတာချူတာချာအိုထဘောဒေအိုဒ တာချူတာချာဒဘေခို တာချူတာချာလဘေခိုနေပါပကောလပါရဲလောစေနော်ရဲလောစေမာဒီလက်ကြလဲကွာချွဲလောစာခီကွာချွဲလောစာမာဒီလက်ကြလဲအတော့ဒတာကျူတာချာတနာတကလေးလဘေခိုပါ อันนี้ตาปะก็เลความเวทนาเวทนามีตาจูตาชาตาปูอุปูเน เดเลรีบาดีเดภาษาความึกนอคาดีเดตาจูตาชาเดตปวะกุญญาก็เจพิตามาราชุเกเคลเก เมซับกาดบลเดตาจูตาชา เดอาทอและปูเดขอเลโมชาอาเดปูเด อาซอเดชาเนี่ย นั่นนี่ตาจูตาชาเนี่ยบะกอดซับกาบลเดกอตาจูตาชาอันนี้บะกอเนาะบะกอลก็ละกาเมื่อเดภาสุภาษาเล ตาคันเดเกดาดาวเดเนบะคุดก็กาเดบะโตโนโตโนเดบะกอนเมกอเนี่ยอาเกตาเดมีเลบะ โอเดซาโตทีซาตุลอซาสิญาปะก็ตาสิญาเนี่ยมอนสิญาตุลอทบาเดเนตานาตาบอกก็บอลเจนตานากันนานามอเลเดก็กุญาก็เจไม่ใช่ไม่ได้สิญาก็ที่ก็โลวเดนอกจากเล่นตาชาเลเบโคลีเนาะชาดเลสุเลซาด เจ้าหมูแกแกเดดาชูชาอามีอาจารย์อันนี้ ถือว่าเลอาแกตาธรรมดาแบบนี้เหรอโอ้แบบนี้ก็ละกะอันนี้บักเลตะกอน ซาซาจาได้จานี่ตะกอเลสุเลซาดตะกอเลตา ซาชา ดิซาชาเนี่ยไม่ได้อาบาตาชาบ่ซาชาดิซานันนาหูบาตาดมือบา นึสิญาบาตาตเกบา วิเดสุชาซาชาซาฮากอจะเนี่ยเนาะ แต่ละซาฮากอนี่ บาลอ สุดบาซาดบา ปะเตซาชาชาชาเนี่ยแต่แต่ชาบะมันจะเด อาดมือซาบะอาดบาซาบะวิดดิซาญาเกตาชาดมีเย เนาะสุนุซาเนี่ยไม่ได้ที่บาตาต้นโนบาตาแล้วแต่มือเรบานี่บาบลอเนี่ยตาหน้าตาคลีเนี่ยไม่ได้สิญาก็ที่ก็โลวันได้สิญาตา ตานกก็ว่าก็เลยสัจจะความเป็นจริงบาบลอตาตาคือดออุดปาปะอุดดิซาปะอุดอุดเดเดลอนี่เนาะตาคือดอตาหน้าตมีที่จ่าจ่าบาบลอชมโมตาเนี่ยอาชาเลสะเนาะอาชาเลสะนา นอสูนาซาเนี่ยอาเกตาตมีปะบะกอดกอสูกอซามุเนาะนมาดามีเกมีเกเนี่ยโอเด สูตุลซาตุลโอเดซาเลบาเรียกโล บากอเนาะเนาะกอตานาตาคลีเลสุเลสะอันนี้บาคาเลสะ เนาะปตาชาเลสะ ตานาเลสุเลสะ ลุยมีดิเนี่ยบากอตาปะกอเลกิเลสตัณหาตาซาลอ ตาซาลอเกตาเลปะกอเลตา ตาชมโมตาเลลสุเลสะปะดเจตะขยาอบาคาเลซาเจบาคาเลตาปลอวูเจ บากอตานึที่ตาดมีนซาลอตานซาลอตามีวิวิเด นึกบา มาเนตาเนมาเดเลจะเลกเนบะ เนบาลอเนเมที่ตาดมีนมีเนปะก็อารมณ์ตาซาลอตาชมโมกยาเนนซาลอตา นซาลอไม่ได้เนบาบาเน สุดมือซาดมือดเจ ดิซอนซานตันมุซาลอซา เดดปลเดดว่าเดซาลอปที่บาเดปลเนเกกชอ ปะก็ละกิเลนะตาซาลอเน ซาลอเนบาเตเนบาบาเดสุดมือซาดมือบามาเดละละเนบา มาวิเดโอเดตากูตาลอตาอันนี้ อาเกตาตาซาลอนี่บากอบาลอตาบินมีละ ชโมกะตะขยาอะเต เกตาจากเขาปตาชโมบาเดบามาเซบาเดถ้าบามาบา กอ เกตากอเดมี กอถ้าบาชโมบาถ้าบา มาดิซอตาชโมบาเดมามาเปียเซเซ อันนี้ตากอบาลอกอดาเล ตาอตาอ กอดาเล ตาหูตาแกตมีเลอคือดอเลอภาษาลอบานี่ บากอเนาะกอ อันนี้กอบาคาเลตาซาลอเนาะ นเม กอดเปบานี่บาลอนี่มาพอเดตาซาลอกินเนี่ยแกตาลอนาลอกลีดาจีอันนี้ตากอเนี่ยแค่เลลุยมีนี่เนาะตากอลุยมีเนี่ยแกตาโอเดมุเชกฮาปโอเด เดลอโอเดตาหูตาแกมุเชกฮานี่ปบากอดา นเมกอดาเนตลุยมีใครเนี่ยตามือตาคือตาบอกโอโกเวดาเลนะเนาะ อันนี้บาคาเลตากอเนาะ ก็เลความอดทน ก็คือดอกก็กันเนี่ยว่ากอดาก็ละกาแล้วเนาะ อย่ากออากอจากอดูกอชีเนี่ยอุดเวเลตากวิตาเชดเวตกาตกาตาเลนเมกอดาเนลุยมีเนนึกก็ตาเลเนบะตาเลเนบะเนโอเวดาดีเนาะ โอเคเลเนแต่นะข้อจากข้อมีเนาะเตอร์มีเน ปะก็เล เนบะบะคาเล ตาเร ตาเนบะนกอดาเนเดเนบะตาเนเซดจีอันนี้นึกเนบะตาเลเรเนาะปะก็เลกุศล นึกเนบะตาเลเรตาเลอโดดทอรเนาะ คีมีดมีเน นึกโอเดตา ตามุลากว่าโจละเรปัทีนาละเร ปะกวาเนนาเกตาโดละเรเนาะอันนี้คีมีมีเลเกตาโดละเรเกตาตามีเลป่ายุยพักเกนะกว่าดูกว่าทอนาดตึกคาดาจีสมีดมีเน อาเกตาตากรอคาตากรอคาบาคาตาอุตซอกรอคาบาคาเลตาเรบานี่ ตาเลนเมกอตานาตากลีกอตาเลบาเกบาโกลนกอตาเมเนเนนึตาเลเนบาเน เนเนบาตาเลเก เนเนบาตาเล ตาบาสะเนาะบาลอเนนเมนกอตาเนเมตกอตาบาบาลอเนเนบาตาเกบาเสจีอันนี้เนาะ เสือจ่าได้จ่าวีลีเนาะลุยจ่าได้จ่าเนี่ย ปะก็เลยนึตาอุเดตามือตาคือตาคือตาบะทุกกิริยาบทคอมยอทบทบเนี่ยนกอดาเมเนดิซอเตดามก็ลาปูเกนี่เนาะพอเนี่ยพอสมิสปะแล้วก็ตามพี่ตามมาดามาชีมานาตุเลตามาวีลอเด อุเลคีเล อาตามือตาคือลีโอเดโอเดตาเซตาบะนี่เนาะ แซมีดิมีเน่นมีกซานมีทอเลแกปญอเลอัตสิญาโอ แกปญอเล อันนี้วางแผนตาปะก็เลมาพาดาเลบะเรบะโกล เนาะอันนี้ปะก็เลอามีซามีทอเลอาเร คือจะได้จ้าเนี่ย อาโกเวดาเด ตากว่าลอสุกว่าลอซาโอเวดาเดตา กตอบะคาเลกลืกโตโอเวดาเดตากว่าลอสุกว่าลอซา ตาคนนุขุเปลละเรตาคือตาชาโอเดสินสมาธิปัญญา โอเดตาคือตา ตาปะก็ลสัตตุทีละเร นุยมีดิมีนี่ อากเนบาตาโซตาซอนยอ ตาโซตาซอตูวเคล อากตอบากาเลตาโซตาซอเนเร อันนี้เนาะแก ตาดมีเลน อาคิเนตาโซตาซอชมุกยาวดาเลคาเลฮีเลคาเลฮีเรเจ เรนะเรปญอเลตกอตาบาติเจ ขอมีดิมีเนเลอกตเนนเมกอตาวีลีเนเลอกตทือเด นก็ โอมือโอคือปะก็เลบรรลุนิพพานก็มันยตาคือตาคลี ตามือสู่มือซาตามือเลเบโค อันนี้บาคาเลตากอนะอันนี้ยแต่นั่นบาคาเลตากอกอตาอันนี้เด เฮเลบดกนารากอลากาเด โอเดตาเบมุสัพพีมันเนอทอตากอสุกอซาเลนกอตานี่เฮเลอานิสงเนาะอานิสงตาเลนี่บานี่ โอเลตามือตาคือทอโบสุเมยานาเจตาบลือตาโคกอลากาเนาะ